ไป
เอาใหม่
อ่ะเริ่ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับอาร่อนพาเที่ยวนะฮะตอนนี้เรายังอยู่บนรถไฟขบวนเดิมนะฮะจากกวางโจวไปปักกิ่งนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่บนรถไฟได้ 5 ชั่วโมงนะฮะก็ถึงเวลาอาหารเย็นนะฮะ6 โมงนิดๆนะฮะตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาที่ตู้เสบียงนะฮะซึ่งตู้เสบียงของเราดูดีมากๆนะคุณผู้ชม
มีอยู่ตู้เดียว
แล้วก็ออเดอร์ของเราวันนี้เป็นเบียร์นะฮะชื่อว่า Green Barley นะฮะเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เห็นแล้วก็ได้ชิมนะครับ คุณผู้ชมครับเบียร์ที่นี่รสชาติใช้ได้นะฮะกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะฮะนั่งจิบเบียร์บนรถไฟ อยาก รู้นะครับว่าคุณผู้ชมอิจฉาอยู่นะฮะตอนนี้ guest ของเรากำลังทานอาหารนะฮะ หน้าตาน่าทานมากนะฮะกล่
45 หยวน
องละ 45 หยวนนะฮะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีเป็ดค่ะ แล้วก็มีมันกะหรี่มี
มีข้าวมีบะหมี่เมี่ยนเขียว
เมี่ยนเขียว ผักดอง ผัดผัก แล้วก็ หมูพะโล้หมูหรือเนื้อไม่รู้ขอลองชิมก่อน
อร่อยไหมคะ
บอกว่าพริกรสชาติเป็นไงบ้างครับ
ค่ะชื่อไหม
ใช้ได้จืดๆเหมือนแบบเหมือนอาหารเวฟบนเครื่องบินนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับผมต้องขอลาท่านผู้ชม ตรงนี้ไปก่อนนะฮะกับพระอาทิตย์ตกสวยๆข้างนอกนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
อืม